กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นัตถิกัมมังสมังพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่ พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นเครื่องชักนำสัตว์ออกจากวัฏทุกข์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยเศียรเกล้า ขอโอกาสพระมหาเถระขอโอกาสคณะสงฆ์ กล่าวธรรมกล่าววินัย ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่โยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนนะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะ ก็ มันเวลาล่วงไปล่วงไปก็ ชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกาลเวลานะ ยิ่งเวลาล่วงไป มากเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มันเป็น สัญลักษณ์หรือว่าสัญญาณ ของชีวิตของเราที่มันลดน้อยลงไปทุกวันทุกวันนะโยม ก็ แต่ละวันแต่ละวันเราก็ได้ มีการกระทำนะกรรมดีบ้างกรรมไม่ดีบ้าง เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้าง วันนี้ก็ ในวาระนี้ก็จะได้ยกเรื่องของกรรมขึ้นมา ได้กล่าว คำว่ากรรมเนี่ยถ้าเป็นคนไทยหรือว่าเป็น ภาษาไทยที่เขียนว่ากอไก่รอเรือรอเรือมาม้านี่ก็แปลว่าการกระทำนะ แต่ในภาษาบาลีท่านก็มีรูปวิเคราะห์ไว้ว่า หรือว่ามีวัจนถะ ความหมายของคำว่า กรรมนี่ก็แปลว่า อัตโนพลังกโรตีติกัมมังนะ ธรรมชาติอย่างหนึ่งชื่อว่ากรรม เพราะมีความหมายว่า กระทำผลของตนนะ หรืออีกอย่างหนึ่งท่าน ท่านวิเคราะห์ ไปว่ากาลียะเต ตันติกัมมังนะแปลว่าธรรมชาติอย่างหนึ่งชื่อว่ากรรม ก็มีความหมายว่าเป็นสิ่งที่สัตว์ทำไว้นะก็คือ การกระทำผลของตนนะ กระทำผลของตนนะคำว่ากรรมนะ ก็สภาวะธรรมที่เรียกว่ากรรมนี่ก็คือตัวเจตนานะ เจตนาที่เป็นไปในคราวฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หรือประพฤติผิดในประพฤติผิดในกามเป็นต้นนะ คำนี้ก็มี พุทธพจน์หรือว่า พระพุทธพจน์ที่พระมุนีภาคเจ้าได้ตรัสไว้ยืนยันว่านะ เจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิ เจตยิตวากัมมังกโรติกาเยนะ วาจายะมนสา แปลว่าดู ก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม บุคคลจงใจ มีเจตนา แล้วทำกรรมด้วยกาย วาจาแล้วก็ด้วยใจนะก็คือ มีเจตนา กรรมนั้นท่านก็ จำแนกไว้โดยไว้สี่อย่างโดยเกี่ยวกับ กิจอย่างหนึ่ง โดยเกี่ยวกับปริยายการให้ผลอย่างหนึ่ง โดยเกี่ยวกับเวลาที่ให้ผลอย่างหนึ่ง โดยเกี่ยวกับโดยเกี่ยวกับสถานที่เผด็จผลอย่างหนึ่ง ก็เหมือนในคำปัจจุบันนี้ก็จะมีคำพูดที่ เหมือนจะน้อยใจว่าเราเนี่ย ทำความดีอยู่ตลอดเลย ไม่เคยเห็นไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นจะได้ดีเลยนะ ส่วนที่มันคนที่ทำความชั่วอยู่ประจำประจำทำไมได้ดีจังเนี่ย มันเหมือนเป็นคำว่าทำให้ไม่ค่อยเชื่อเรื่องกรรมเท่าไหร่กล่าวแย้งความเป็นกรรม พอมีพอเชื่อพอไม่เชื่อว่าทำดีแล้วก็ไม่ได้ดีทีนี้ก็เลิกทำดีไปไปทำกรรมชั่วแทนนะ นี่กรรมก็ บางทีไม่มีโอกาสนะบางทียังไม่มีโอกาสให้ผลนะ ก็จะได้กล่าวต่อไปนะ โดยเกี่ยวกับกิจนะโดยเกี่ยวกับกิจก็คือ โดยมีความเป็นไปเกี่ยวกับกิจนะมีสี่อย่างหรือว่าสี่อาการด้วยกันนะ อย่างแรกก็คือ ชนกกรรมนะ คือกรรมที่ทำให้เกิด อย่างที่สองก็คือ อุปถัมภกกรรม คือกรรมที่ทำการค้ำจุนหรือว่าอุปถัมภ์ อย่างที่สามก็คือ อุปปีลิกกรรมก็คือกรรมที่เข้าไปเบียดเบียน อย่างที่สี่ก็คือ อุปฆาตกรรม ก็คือกรรมที่เข้าไปตัดรอนนี่คือกรรมโดยเกี่ยวกับกิจ มีสี่อย่างด้วยกัน ชนกกรรม อุปถัมภกกรรมอุปปีลิกกรรม อุปฆาตกรรม ต่อมาอย่างที่สองก็คือโดยเกี่ยวกับ ปริยายที่ให้ผลนะ โดยเกี่ยวกับปริยายที่ให้ผลก็คือ โดยความเป็นไปเกี่ยวกับปริยายก็คือลำดับการให้วิบาก โดยในว่า หากกรรมนี้มี กรรมนี้ย่อมให้วิบากก่อน หากกรรมนี้ไม่มี กรรมนี้ย่อมให้วิบากก่อน โดยเกี่ยว กับปริยายก็มีสี่อย่างเหมือนกันท่านจำแนกไว้สี่อย่างคืออย่างแรกก็คือครุกรรมนะ ครุกรรมนี่ก็คือกรรมที่ หนัก ชื่อว่ากรรมที่หนักก็คือกรรมที่มีโทษมาก มีอานุภาพมากนะ อันกรรมอื่นๆทั้งหลายเนี่ยเท่าที่ทำไว้แล้วไม่อาจจะขัดขวางการให้วิบากได้ เช่นอนันตริยกรรม ห้าอย่าง การฆ่ามารดาฆ่าบิดานะฆ่าพระอรหันต์ การทำพระโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ห่อขึ้น การยุโยยุยงส่งให้แตกกัน นี่อนันตริยกรรม ก็เป็นกรรมหนัก เป็นกรรมที่ ไม่มีกรรมอื่นจะมาคั่นระหว่างได้นะ อย่างที่สองก็คืออาสันนกรรม อาสันนกรรมนี่ก็คือกรรมที่บุคคลระลึกได้ตอน ใกล้ตายหรือว่าได้ทำไว้ในเวลาใกล้ตายอาสันนกรรม อย่างที่สามก็คือ อาจินกรรม ก็คือกรรมที่สัตว์ทำไว้บ่อยๆหรือว่า แม้ทำไว้ครั้งเดียวก็มีการซ่องเสพอยู่บ่อยๆอาจินกรรม อย่างที่สี่ก็คือกตตากรรม ก็คือกรรมที่สัตว์ สักแต่ว่าได้ทำไว้ นี่คือโดยปริยายแห่งการให้ผล ก็มีสี่อย่างคือครุกรรมอาสันนกรรมอาจินกรรมแล้วก็กตตากรรม กรรมอย่างที่สาม ก็เดี๋ยว เกี่ยวกับเวลาที่ให้ผล โดยเกี่ยวกับเวลาที่ให้ผลก็คือโดยเกี่ยวกับช่วงเวลา สมมติ ถ้าพูดเกี่ยวกับช่วงเวลาก็จะมีช่วง ปัจจุบัน อดีตแล้วก็อนาคต ท่านกล่าวไว้ว่าในปัจจุบันกาล ในการถัดไปจากปัจจุบันกาลก็คือ การต่อไปแล้วก็ในการใดการหนึ่ง ถัดไปจากนั้นสามช่วงเวลาแต่ว่ามีสี่อาการนะอันนี้ ในปัจจุบันกาลท่านก็เรียกว่า ทิฏฐเวทนียกรรม ก็คือกรรมที่สัตว์พึงเสวย โดยเกี่ยวกับการเสวยวิบากในอัตภาพปัจจุบันก็คือทำในอัตภาพปัจจุบันก็ได้รับกรรมนี้เลยเขาเรียกว่าทิฏฐเวทนียกรรมนะ ในการถัดไปจากปัจจุบันกาลท่านเรียก ว่า อุปปัชชเวทนียกรรมนะ ก็คือกรรมที่สัตว์ ต้องเข้าถึงอัตภาพถัดไปนะจากอัตภาพปัจจุบัน แล้วจึงเสวยวิบากได้นะก็คือเป็นกรรมที่ให้วิบากใน ภพถัดไปหรือว่าอัตภาพถัดไปนะ ให้ผลชาติหน้า แล้วก็ในการใดการหนึ่ง ถัดจากนั้น การใดการหนึ่ง อันนี้ท่านเรียกว่า อัปปะ อัปปราปะเวท นิยกรรม ก็คือกรรมที่มี วิบากอันพึงเสวยในภพต่อๆไป คือในอัตภาพคืนจากอัตภาพปัจจุบันและ อัตภาพถัดไปอัตภาพใดอัตภาพหนึ่ง ไม่ใช่ชาตินี้แล้วก็ไม่ใช่ชาติหน้าแล้วก็ชาติอาจจะเป็นชาตินู้นๆแหละที่เรา ยังได้เกิดอยู่ยัง ไม่พ้นไปจากทุกข์ อาจจะเป็น ร้อยชาติพันชาติแสนชาติข้างหน้านี่ก็คือ อ่าท่านเรียกว่าอปราปรเวทนียกรรม ต่อมาคืออโหสิกรรม อโหสิกรรมนี่ก็คือกรรมที่พึงกล่าว ได้ว่ากรรมได้มีแล้ว วิบากของกรรมไม่ได้มีแล้ว ไม่ได้มีอยู่หรือจากไม่มีอันนี้อโหสิกรรมนะ อันนี้ก็คือ โดยเกี่ยวกับปริยายโดยเกี่ยวกับเวลาที่ให้ผล มีทิฏฐเวทนียกรรม อุปปัชชาเวทนียกรรมอปราปรเวทนียกรรมแล้วก็อโหสิกรรมสี่อย่างโดยเกี่ยวกับผลนะ ต่อมาก็คือ โดยเกี่ยวกับสถานที่เผด็จผลสถานที่ สถานโดยเกี่ยวกับสถานที่เผด็จผลก็คือโดยเกี่ยวกับภูมินะ อาจเป็นที่เผด็จวิบากถ้าภูมิก็ มีสี่ภูมิคืออบายภูมิ กามสุคติภูมิ รูปภูมิแล้วก็อรูปภูมิ สี่ภูมินี้แหละในสังสารวัฏ เราก็ไม่พ้นจากสี่ภูมินี้หรอกนะ อบายภูมิก็มีสี่ก็คือเปรตนรก อสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้อบายภูมินี่เป็น ที่สำเร็จวิบาก ของสัตว์ผู้ทำผิดศีลผิดธรรมนะ คือทำอกุศลทางกายทางวาจาทางใจ ทางกายก็มีสามอาการคือ ปาณาติบาตคือฆ่าสัตว์อทินนาทานก็คือลักทรัพย์ กาเมสุมิจฉาจารคือประพฤติผิดในลูกเมียเขาในทางกายมีสามอย่าง ทางวาจาคือทางคำพูดนะมีสี่ พูดโกหกพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบพูดส่อเสียด ส่วนทางใจก็มีสามสามอย่างก็คืออภิชฌา ความเพ่งอยากได้ของเขาพยาบาทความ ปองร้ายคิดไม่ดีกับเขาแล้วก็มิจฉาทิฏฐิก็คือมีความเห็นที่ผิด นี่คือ ช่องทางการทำกรรมสามอย่างก็คือทางกายทางวาจาก็ทางใจ ท่านก็จำแนกไว้ อบายภูมิต่อมาก็กามสุคติภูมิ กามสุคติภูมินี่ก็ จะมีเจ็ดชั้นนะก็คือมนุษย์ หนึ่งเทวดาอีกหกเป็นเจ็ด เป็นมนุษย์นี่เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ชื่อว่าเป็นสุคติอยู่นะ เพราะว่าพ้นมาจากอบายแล้วอบายสี่อย่าง อ่าก็ มีอาจจะเป็นทุกข์แต่ว่าก็มีความสบายกว่าอยู่ในอบายสี่คือ อ่า ก็เป็นภูมิมนุษย์กับเทวดาเนี่ยก็เป็นภูมิของ เป็นภูมิที่สัตว์ได้เสวยวิบากนะผู้ทำความดีมีศีล หรือทำกุศลอยู่ประจำ ทั้งทางกายทางวาจาทางใจเหมือนกัน มีการให้ทานถือศีลภาวนานะ การประพฤติอ่อนน้อมการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่น การอุทิศส่วนบุญนะ การอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น การฟังธรรม การแสดงธรรมนะการทำการทำความเห็นให้ตรงนะ อันนี้ก็จะนำไปเกิดในมนุษย์กับเทวดา หรือว่าทำ ทำอาการตรงกันข้ามกับกรรมที่เป็นบาปกรรมที่เป็นอกุศลก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูดไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่เพ่งอยากได้ของเขาไม่ปองร้ายเขา แล้วก็มีความเห็นที่ตรงก็คือเชื่อกรรมและผลของกรรมนะ อ่าภูมิที่สี่ก็คือไอ้ภูมิที่สามก็คือรูปภูมินะ ก็เป็นภูมิที่เสวยวิบากของผู้ที่ได้ รูปฌานนะรูปฌานก็มีสิบหกชั้น ถัดจากรูปฌานก็เป็น อรูปภูมิก็คือเป็นภูมิของ เป็นภูมิที่เสวยวิบากของผู้ที่ได้อรูปฌานอรูปฌานก็มีสี่ชั้น อ่าภูมิ ก็เป็นไปตาม อ่าทีนี้มันมี เพราะว่า ทีนี้ในชีวิตประจำวันของเรานี่มันก็มีการทำกรรมอยู่เสมอเนาะ กรรมทางกายทางวาจาทางใจทุกๆวันแหละ ไม่ว่าช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นก็มีการทำกรรม ก็มีนิยามของคำว่าเราเกิดมาใช้กรรม อันนั้นก็ถูกนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้อย่างเดียวนะเราต้องในระหว่างที่เรา อยู่ยังไม่ตายนี่เราก็ต้อง มีอาการทำกรรมใหม่เข้าไปเพิ่มด้วย ที่เราไม่รู้จัก กรรมเล็กกรรมน้อยกรรมใหญ่กรรมหนักกรรมเบานี่ ไม่รู้จักกรรมดีกรรมชั่ว เราก็อาจจะกระทำ ไปในทางที่ผิดหรือว่าสร้างกรรมที่มัน ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่การ ออกจากสังสารวัฏหรือว่าการเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่การเป็นอยู่ไปในทางที่ดี ก็ ถ้าไปเผลอทำกรรมที่ไม่ดีชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ ไม่ต้องรอชาติหน้าก็ได้ ชาตินี้ก็มี ในสมัยพุทธกาลก็มีเยอะแยะเรื่องราวของอุทาหรณ์ของคนที่ทำกรรม ทำกับพุทธเจ้าบ้างทำกับคนอื่นบ้างได้ไปตกนรกอเวจีก็มากมาย ไปสวรรค์ก็มีบรรลุ นิพพานก็มี ยกเรื่อง ถ้าเป็นคนชื่อดังในสมัยพุทธกาลที่ทำกรรมหนักก็คือพระเทวทัตเนาะ เขาทำอนันตริยกรรมก็คือทำพระเจ้าให้ ห่อพระโลหิตแล้วก็ทำสังฆเภทด้วยยุยงส่งให้แตกกัน คนนี้ชื่อดังมาก อ่า มีคนหนึ่งที่ อาตมาอ่านแล้วรู้สึกว่าเออ มันทำให้เรารู้สึกว่ามีสติขึ้นมาก็คือ เรื่องเจ้าสุปพุทธะนะ เจ้าสุปพุทธะนี่ก็ทำกรรมทางกายนะ กายกรรมเขาเรียกว่ากายกรรม พระเจ้าสุปพุทธะนี่พระเจ้าสุปพุทธะนี่เป็นลุงของพระศาสดานะเขา แต่ว่าผูกอาฆาตต่อพระศาสดาด้วยเหตุสองอย่างคือพระศาสดาเนี่ยทิ้งลูกสาวของตนไป แล้วก็พาลูกชายของตนไปออกบวชอีกก็เลยมีความอาฆาตนะ วันหนึ่งได้ทรงมี ความคิดว่า จักไม่ให้พระศาสดาเนี่ยไปยังสถานที่นิมนต์นะ ก็คือมีคนนิมนต์พระศาสดาแต่ว่า จะไม่ให้พระศาสดาไปนะ ก็ทำอาการโดย ไปนั่งฝั่งทางนั่งกินเหล้าด้วยนะ ภาษาก็นั่งเสวยน้ำจันนะแต่เขาเรียกว่านั่งกินเหล้าฝั่งทางในระหว่างทางเลย เมื่อพระศาสดามาถึงระหว่างทางก็ไม่สามารถไปยังสถานที่ นิมนต์ได้ พระเจ้าสุปพุทธะนั้นก็นั่งฝั่งทางไม่ให้พระองค์ไป เมื่อพระองค์ไปไม่ได้พระองค์ก็เสด็จกลับ และได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าเจ้าสุปพุทธะไม่ให้ทางแก่พระพุทธเจ้าผู้เช่นเรา ในวันที่เจ็ดแต่วันนี้ เท้าเธอจะเข้าไปสู่แผ่นดินคือถูกธรณีสูบณที่ใกล้เชิงบันไดในภายใต้ปราสาท พระเจ้าสุปเจ้าสุปพุทธะนี่ก็ส่งคนมาสืบว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วก็ได้รู้ ข่าวว่า ตนเองจะถูกธรณีสูบที่เชิงบันได ภายในวันที่เจ็ดแต่วันนี้ ก็เกิดความกลัวขึ้น ก็ได้ใช้ให้รื้อบันไดทิ้งหมดเลยนะ เพราะเราจะโดนธรณีสูบที่เชิงบันไดใช่ไหม ใช้รื้อบันไดทิ้งให้หมดเลย แต่ว่าด้วยอำนาจกรรมนะ พอถึงวันที่เจ็ด บันไดที่ใช้รื้อนั้นกลับมาอยู่เหมือนเดิมที่เดิมเลย แล้วก็มีเหตุให้ เจ้าสุปพุทธะนี่ต้องเดินลงมาที่เชิงบันได แล้วก็ถูกแผ่นดินสูบ ลงนรกอเวจีนะเหมือนที่พระศาสดาได้ตรัสไว้เลยนะ นี่คือกรรมของคนในปัจจุบันนะที่เรียกว่าทิฏฐเวทนียกรรมก็คือ แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะก็อาจจะตายได้ อาจจะตกนรกได้นะอาจจะโดนธรณีสูบได้นะไม่ต้องรอชาติหน้านะนี่แค่เจ็ดวันนะคือการ กระทำทางกายทำกรรมของพระพุทธเจ้า นี่ยกนี่ก็คือเรื่องของ อุทาหรณ์ของคนที่ทำกายกรรมต่อมาคือ วจีกรรมบ้าง อุทาหรณ์ของวจีกรรมนี่ก็เยอะแยะเหมือนกันนะ ไปกล่าวใส่ร้ายกล่าว ตู่พระพุทธเจ้ากล่าว ถ้าคนชื่อดังก็คือนาง จินจามานวิกานะที่ว่าไป ทำแกล้งว่าเป็นตัวเองท้องแล้วไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่าทำไมทำท้องแล้วไม่ยอมรับ สุดท้ายก็โดนธรณีสูบเหมือนกัน แต่ว่านั่นก็เป็นปัจจุบันเหมือนกันอันนี้ ยกเรื่องของปลากาปิละมา เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องวจีกรรมนี้ ปลากาปิละเป็นปลาปากเหม็นนะ ประเด็นคือก่อนที่จะปากเหม็นนั้นปลากาปิละเนี่ยเคยเกิดเป็นภิกษุ ชื่อกัปปิละนะ มีพี่ชายชื่อโสธนะแล้วก็มีแม่ด้วยมีน้องสาวด้วย เคยเป็นภิกษุนะเป็นภิกษุที่มีบริวารมากนะ แต่ก็เพราะอาศัยความ มีบริวารมากนะ ลาภ ลาภอันมากก็ได้เกิดขึ้นนะ พระพระกัปปิละนั้นก็มัวเมาเพราะเรียนมามาก อืม ตัวความทะยานอยากในลาภครอบงำนะเพราะเข้าใจว่าตนเองนี่ เป็นผู้ฉลาดมากนะ เป็นพหูสูตรเรียนมาเยอะนะ ถึงกับกล่าวสิ่งที่มันเป็น อากัปปิยะนะสิ่งที่ไม่ควรนะ ที่ภิกษุบอกว่าไม่ควรก็บอกว่าควรนะ กล่าวสิ่งที่เป็นกัปปิยะคือสิ่งที่ควรนะที่ภิกษุบอกว่าควรนี่ตัวเองก็กล่าวว่าไม่ควรนะ กล่าวสิ่งที่มีโทษนะก็บอกว่าไม่มีโทษนะ กล่าวสิ่งที่ ไม่มีโทษก็บอกว่ามีโทษนะ ภิกษุอื่นก็ผู้มีศีลที่รักก็ ตักเตือนว่าคุณกัปปิละคุณจะได้กล่าวอย่างนี้ แล้วก็อ้างธรรมแล้วก็วินัยมากล่าวตักเตือนพระกัปปิละ พระกัปปิละก็ ไม่ฟังนะแล้วก็กล่าวตอบว่าพวกท่านจะรู้อะไร พวกท่านเช่นกับกับมือเปล่าเป็นต้นแล้วก็เที่ยวขู่ตวาดภิกษุทั้งหลายอยู่เสมอเสมอ นะ พระกัปปิละนั้นก็กลายเป็นภิกษุชั่วนะ แล้วก็มีภิกษุชั่วแวดล้อมนะเป็นบริวารนะ พอวันหนึ่ง ก็คิดว่าเราจะลงอุโบสถ แล้วก็ขึ้นสู่อาสนะอันอันประเสริฐนะแล้วก็นั่งจับพัดอันวิจิตรพูดขึ้นสามครั้งว่า อาวุโสทั้งหลายปาติโมกข์ย่อมควรแก่ภิกษุทั้งหลายในที่นี้หรือ ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งก็ไม่ได้พูดว่า ปาติโมกข์ย่อมควรแก่ข้าพเจ้า ทั้งก็ไม่ได้พูดว่าปาติโมกข์ย่อมไม่ควร แก่พระกัปปิละนั้นหรือ แก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นลำดับนั้นพระกัปปิละนั้นก็พูดว่าเมื่อปาติโมกข์พวกเราฟังก็ดี ไม่ฟังก็ดี ชื่อว่าวินัยไม่มีหรอกนะ ดังนี้แล้วก็ลุก ขึ้นจากอาสนะ พระกัปปิละนั้นก็ทำให้ศาสนาของพระมุนีภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะกัสสปะนะ ให้เสื่อมลงก็คือ ถึงความพินาศไปนะ เมื่อสิ้นอายุไขพระกัปปิละก็ ไปเกิดในอเวจีมหานรกนะ ก็ถูกไฟไหม้อยู่ ถูกเผาอยู่ในอเวจีมหานรกสิ้นพุทธันดรหนึ่งนะนานอยู่นะโยม พอพ้นจากนรกก็ได้ไปเกิดเป็นปลา กัปปิละที่มีปากเหม็นอย่างรุนแรงก็คือ พูดทีหนึ่งก็เหม็นไปทั่วเมือง เหมือนพูด อยู่ตรงนี้เหม็นไปทั้งหัวหินเลยมันเนี่ยโยม อ่าเป็นปลาที่มีปากเหม็นมากนะก็มันผิดปกติวิสัยของปลา อ่าเหม็นผิดปกติเพราะว่ากรรมจากวจีกรรมที่เคยพูด บิดเบือนหรือว่าพูดสิ่งที่มันถูกว่าผิดพูดผิดว่าถูกนะพูดสิ่งที่ดีว่าไม่ดี อ่าทำให้คนอื่นเขา หลงผิดคิดเชื่อไปปฏิบัติตามสิ่งที่ไม่ดีไปด้วยมันก็เป็นกรรมหนักนะ นี่ก็คือเรื่องของวจีกรรมกรรมจากคำพูด ต่อมาคือ มโนกรรมเนาะ มโนกรรมนี่ก็คือกรรมทางใจทางความคิดนะ ความคิดนี่ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่ายกเรื่องพระเรื่องของพระโสรยะขึ้นมากล่าวให้ฟังนะเป็นอุทาหรณ์ พระโสรยะนี่เป็นพระอรหันต์นะ แต่ก่อนจะเป็นพระอรหันต์นั้นก็มีเรื่องราว ท่านเมื่อตอนนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีนี่ ลูกชายของสุริยะเศรษฐีในสุริยนครนี้ได้นั่งบนยานน้อยกับเพื่อนนะ ลูกชายของเศรษฐสุริยะเศรษฐีนี่คือตัวพระสุริยะนั่นแหละแต่ไม่ได้ปรากฏชื่อ แต่เรียกว่าลูกชายเศรษฐีแล้วกัน ก่อนที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นลูกชายเศรษฐี มีเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็นั่งบนยานน้อยก็คือนั่งรถไปกับเพื่อน เพื่อจะไปอาบน้ำ ด้วยบริวารเป็นอันมาก ก็ในขณะนั้นที่ไปก็พระมหากัจจายนะเถระนี่ก็ ท่านมีความประสงค์จะเข้าไปสู่โสรยนคร เพื่อบิณฑบาต ท่านก็ห่มผ้าสังกติภายนอกพระนคร ก็สรีระของพระเถระนี่มีสี่หมื่นทองคำนะ ลูกชายของ สุริยเศรษฐีเห็นท่านแล้วก็มีความคิดว่านะ สวยจริงหนอ พระเถระรูปนี้ควรเป็นภริยาของเรา หรือสีแห่งสรีระของภริยาของเราพึงเป็นเหมือนสีแห่งสรีระของพระเถระนั้นนะ ก็ในขณะสักว่าคิดเท่านั้นแล้วคิดแล้วเท่านั้นนะคิดแล้วนะโยมนะคิดเฉยๆนะคิดแล้ว ไม่ได้ลงมือทำไม่ได้พูดไม่อะไรนะแค่คิดเฉยๆคิดอยู่ในใจเนี่ย เพศชายของลูกเศรษฐีนั้นก็หายไปเลยนะ เพศหญิงได้ปรากฏแล้ว ไม่ต้องแปลงเพศเลยนะ ไปคิดไม่ดีกับพระอรหันต์นะพระมหากัจจนะเป็นพระอรหันต์แค่คิดไม่ดีนี่ เพศชายนี่กลายเป็นเพศหญิงไปเลยนะ ไม่ต้องรอเจ็ดวันไม่ต้องรอชาติหน้านะ ในเป็นปัจจุบันนั้นเลยนะ พอเมื่อคนเคยเป็นชายกลายเป็นผู้หญิงก็นี่ก็เกิดความละอาย ก็หนีไปอยู่เมืองอื่น นี่กลายเป็นผู้หญิงนะอ่า อ่า ก็เรื่องก็มีความยาวอยู่ก็สรุปสั้นๆก็คือต่อมาก็ได้เจอกับเพื่อนเพื่อนที่นั่งรถไปด้วยกันแหละ แต่ว่าไปอยู่ต่างเมืองแล้วเพราะว่าหนีไปอยู่เมืองอื่นมีโอกาสได้กลับมาเจอเพื่อนคนเดิม ทีนี้ก็ได้คุยกันว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ฉันไปอยู่เมืองอื่นไปได้สามีใหม่เนี่ยมีลูกอีกสองคนเลยนะ แล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าพ่อแม่ก็ตามหาเธอเนี่ยเธอหนีไปอยู่ไหน เขาก็บอกว่าฉันอายฉันอยู่ไม่ได้หรอกฉันเคยเป็นชายกลายเป็นผู้หญิงจะไปอยู่ยังไงก็หนี เพื่อนก็บอกว่าทำไมถึงเป็นผู้หญิงล่ะเพราะว่าท่านก็บอกว่า ไม่ได้คิดไม่ดีในพระมหากัจจายนะ เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนก็แนะนำให้ไปขอขมานะขอขมาพระมหากัจจายนะ พระมหากัจจายนะก็ ปลดโทษให้นะ แล้วก็มีโอกาส ได้บวช แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ชื่อว่าพระโสรยะเถระ นี่ก็เกี่ยวกับความกรรมเกี่ยวกับความคิด ที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาให้ดูก็คือ แค่คิดเราก็เปลี่ยนได้นะเราไม่ต้องไปแปลงเพศไม่ต้องพึ่งหมอนะ ไปคิดกับคนที่เขามีคุณมากแค่คิดเฉยๆ แล้วเพศก็เปลี่ยนเป็นจากชายเปลี่ยนเป็นหญิง พอขอขมา เสร็จจากหญิงก็เปลี่ยนเป็นชายอีกในชาติเดียวนี่ พอเป็นทั้งหญิงทั้งชายนี่ มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะแต่เป็นไปได้เพราะว่ากรรมแห่งความคิดนะ นั่นก็ บางทีชีวิตประจำวันของเราเราอยู่กับความคิดด้วย คำพูดด้วยนะ อยู่กับการกระทำทางกายด้วยทุกวันทุกวันแหละ ทีนี้มันอาจจะ เกี่ยวเนื่องกับคำว่า เราไม่ค่อยได้ทำกรรมดีไว้ กรรมดีมันก็เลยไม่มีโอกาสไม่มีกำลังให้เรา ได้เจอแต่สิ่งดีเหมือนคำที่เขาพูดกันว่าทำดีไม่เห็นได้ดีเลยแต่ทำชั่วได้ดีถมไปใช่ไหม เพราะว่ากรรมมันยังไม่มีโอกาสส่งผล อ่าบางทีเราก็อาจจะ ชาติที่แล้วเราทำบุญมาน้อย ชาตินี้เราเกิดมาก็เลย ยังไม่รับผลบุญนั้นนะ ก็ยกเรื่องกรรมขึ้นมาพูด ให้ฟังบางที จะได้ไว้สำรวมในชีวิตประจำวัน วันวันหนึ่งก็ผ่านไปผ่านไปแล้วก็ จะทำกรรมแบบไหนดีตั้งตัวให้อยู่แบบไหนดีได้สร้าง ทำกรรมที่มันเป็นไปเพื่อประโยชน์กับตัวเอง กรรมนั้นยุติธรรมเสมอนะเราทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วแล้วแต่วาระที่กรรมจะส่งผล ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วไม่ได้ได้แน่นอนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชาตินี้ก็เป็นชาติหน้าหรือว่าชาติต่อไป วันนี้ก็ได้กล่าวเรื่องกรรม ได้กล่าวสัมโมทนียถาก็สมควรแก่เวลานะ ขออนุโมทนากับ ญาติโยมทั้งหลาย ได้มา ถวายทานมาสื่อศีลมาฟังธรรม สร้างเหตุสร้างปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์แก่ตนเอง ก็ขอให้บุญ กุศลที่ทั้งหลายที่โยมได้กระทำแล้วก็จงเป็นเหตุปัจจัย เพื่อความ พ้นจากทุกข์ กล่าวคือได้ถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการใกล้นี้ด้วยกันทุกท่านเถิด สาธุ ไม่ได้ นี่หมดแล้ว
เดี๋ยวก่อน